ค่ะ วันนี้จะพาสมัครใช้งาน Kahoot ง่ายๆนะคะ ไม่กี่นาทีก็เสร็จละ วิธีการเริ่มต้นนะคะ เริ่มจากถ้าใครไม่รู้ว่าเข้าตรงไหนก็เริ่มจาก Google ค่ะ แล้วพิมพ์ Kahoot ลงไป จากนั้นนะคะเราก็มาเลือก kahoot dot com ต้องเป็น .com นะคะ ไม่ใช่ kahoot dot it นะ เราเลือก kahoot dot com ปึ๊บกดเข้ามาก็จะเข้าหน้าจอของ Kahoot ให้นะคะ ปกติ Kahoot ก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ ทีนี้วิธีการสมัครสมาชิก Kahoot ทำยังไง ให้มาคลิกที่ Sign up อ่า Sign up ตัวนี้ปุ่มสีเขียวๆด้านบนนะคะ กดปึ๊บเขาก็จะให้เราเลือกประเภทที่เราที่เราต้องการใช้งานนะคะ แนะนำว่าให้เลือกเป็น Teacher แล้วกันนะคะ Teacher จากนั้นนะคะเขาก็จะถามว่าเราทำงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไง แล้วก็มากดเลือก Other นะคะ หรือถ้าใครทำงานที่โรงเรียนก็กดเลือกโรงเรียนไปได้เช่นเดียวกัน ทีนี้มันก็จะเข้ามาที่หน้า create an account นั่นคือสร้าง account นะคะ สร้าง account เราก็มาเลือกว่าเราจะสร้างโดยการที่ให้เรากรอกอีเมลกับ password เข้าไป แล้วก็กด sign up เลย หรือจะมาใช้นะคะบัญชีต่างๆที่เรามีอยู่แล้ว ทั้ง Google Microsoft Apple พวกนี้นะคะใช้ได้เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าจะใช้ตัวอีเมลนะคะ เรามีอีเมลอยู่แล้ว เราก็พิมพ์อีเมลเข้าไปอย่างเช่น ขออนุญาตพิมพ์อีเมลพิมพ์เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ password ที่เราต้องการนะคะสามารถเปิดดู password ตรงนี้ได้ตรงรูปตาเนาะ ตรงโชว์ password แต่ว่าขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะคะ จากนั้นกด sign up ค่ะ รอเขาสักครู่เขาจะตรวจเช็คให้นะคะว่าตัว ไอ ดี ตัวนี้มีการใช้งานหรือยังนะคะ ถ้าไม่มีการใช้งานมันก็จะเด้งมาหน้านี้ให้เลย หน้านี้นะคะเขาจะบอกในเรื่องของการใช้งาน Kahoot นะคะ ในลักษณะของฟรีหรือตัวที่จ่ายเงินด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะใช้ฟรีเราก็เลื่อนลงมา จะมีตรงนี้ค่ะ Basic ตัวนี้ Continue for free ซึ่งเขาก็จะบอกไว้ก่อนว่าใช้ multiple choice quiz question ได้นั่นคือเป็นคำถามที่แบบเลือกตอบต่อเกมใช้ได้แค่ สี่สิบ ไอ ดี สี่สิบ คนเท่านั้น อันนี้คือเป็นแบบฟรีนะคะ ก็เหมาะกับห้องเรียนเล็กๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้ต่อเกมให้นักเรียนนักศึกษาเข้าในปริมาณที่มากกว่า สี่สิบ ก็คงจะต้องมาเสียตังค์ตรงนี้แล้วนะคะ ก็เลือก Planner ตามที่ตัวเองต้องการ ก็มากด continue for free พอกด continue for free ปุ๊บเขาก็จะมีหน้าจอให้เราอ่านนะคะว่าเป็นวิธีการทำงานอะไรเบื้องต้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนหน้าตาของ Kahoot ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปจากเดิมมากมายก็เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมเลยด้านซ้ายเป็นเมนูเหมือนเดิมนะคะส่วนตรงกลางก็เป็น Explore ทั่วไปนะคะ นี่ก็วิธีการสมัครตอนนี้เราก็ได้บัญชี Kahoot ไว้ใช้งานแล้วนะคะครั้งต่อไปก็ไม่ต้องกด Sign up ก็กด Login แล้วก็ใช้อีเมลที่เราสมัคร Kahoot ได้เลยทันทีค่ะ